อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับหน่วยทีมงานเฉพาะกิจทีวีมุสลิมนะครับเดินทางลงเพื่อที่ให้การช่วยเหลือชาวโรฮิงญานะครับนับตั้งแต่ในช่วงพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับมีการประสานงานที่แถบย่านสงขลาสะเดาและแถบใกล้เคียงนี้นะครับก็ได้จากกลุ่มที่มีสโลแกนที่ว่าความดียังอยู่คู่คุณนะครับศูนย์ประสานงานเครือข่ายช่วยเหลือชาวโรฮิงญาจังหวัดสงจังหวัดสงขลานะครับซึ่งมีประชาสัมพันธ์นะครับอาจารย์บีครับ
ครับผม
นะครับก็คือรู้จักกันในนามนาเซนะฮะพี่น้องรู้จักกันดีนะครับบัง
นาเซครับ
มูฮัมหมัดนาซีร เจ๊หนุ่มนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมาอยู่ณตรงนี้แล้วก็เราเดินทางมาทีมชุดใหญ่
ครับผม
นะบรรดาคณาจารย์ต่างๆหลายท่านเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็วันนี้ก็พบกับบังนาเซตรงนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
เหนื่อยไหมอยากถาม
อัลฮัมดุลิลละห์ไม่เหนื่อยครับ
อัลฮัมดุลิลละห์
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้ที่ทางทีมงานทีวีมุสลิมได้มาเยี่ยมเรา
ครับผม
ศูนย์ประสานงานช่วยเหลือโรฮิงญาจังหวัดสงขลาเราที่มาเยี่ยมที่สะเดานะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะที่เราทำศูนย์ประสานงานนี้ขึ้นมาคือ อยากให้มีการช่วยเหลือพี่น้องชาวโรฮิงญาให้เป็นรูปแบบในการทำงานจะให้มีการซ้ำซ้อนกันนะครับ
ครับผมแล้วก็เป็นการอะไรครับ
ครับผมใช้
ต้อนรับพี่น้องที่จะเอาความช่วยเหลือมาอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ
เพราะจะถ้าถ้าเราพี่น้องไปให้ที่ที่ที่ค่ายที่สพอแล้วก็ที่ค่ายกักกันมันจะซ้ำซ้อนกัน
อืม อืม
เราจะเราจะมารวมที่จุดเดียวกันแล้วก็จะการแบ่งกัน
อืม ครับ
แบ่งกันโซนกันทำงาน เหมือนตอนนี้ที่เครือข่ายสะเดานี้รับผิดชอบที่สพอสะเดาตอนนี้สามสิบชีวิต
อ่า
สามสิบชีวิต
อืมอืมอืม
ครับที่สพอสะเดาแล้วก็มีอีกอีกทีมงานเครือข่ายของเราอยู่ที่ไอ การกักกันที่บาดังเบซามีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าชีวิต
ครับผม
ดูดูแลโดยชมรมบุหลันแดง
ครับผม
ดูแลอยู่ทางนู้นแล้วก็มีทางตมด่านนอกมีประมาณสองร้ ร้อยสี่สิบ ชีวิตนี่ก็ทางไอ้เทศบาลตำบลสำนักขามดูแลอยู่ฮะ
อืมครับผม
ครับ
แล้วตรงนี้เนี่ยอยากจะไปดูการทำงานด้านในนะครับบีท
ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่เป็น
มันยังไงฮะตรงนี้ฮะ
ตรงนี้นะครับ
ที่ทำการเดิมหรือตรงนี้อาคาร
ยังไง
ตรงนี้เป็นสถานที่อัลเลาะห์ให้ครับสถานที่ของสหกรณ์ของพี่น้องสหกรณ์สหกรณ์มุสลิมอามาน
อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์
อ่าครับให้สถานที่ในการเป็นศูนย์ในการช่วยเหลือ
ครับ
ครับผม
ครับพี่น้อง
ก็ไปดูกันว่าสหกรณ์อามานเนี่ยทำอะไรกันบ้างให้อะไรกันบ้างกับเรื่องราวของพี่น้องในภาพรวมๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในว่าในสหกรณ์ตรงนี้เนี่ยเขาบริการอะไรกันบ้าง
ครับผม ครับ
นะครับเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูครับ
ครับผม
ครับผม
ด้านในฮะ
ครับครับครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเราเข้ามาสู่ด้านในก็จะเห็นการทำงานที่พี่น้องครับเหมือนกับการช่วยเหลือทั่วไปแต่วันนี้เนี่ยที่มีการแตกต่างที่ผ่านมาพี่น้องอาจจะเห็นนะฮะภาพทางทีวีน้ำท่วมแต่วันนี้เนี่ย น้ำไม่ท่วมแต่ในขณะเดียวกันเกิดความลำบากกับพี่น้องผู้ศรัทธาเราคือโรฮิงญานะครับตรงนี้ก็จะเห็นการทำงานมานาเซฮะเนี่ยฮะ มีพี่น้องมาบริจาคยังไงฮะ
ครับพี่น้องบริจาคกันมาหลายหลายที่นะไม่ว่าจะเป็นยารักษาโรคจากชมรมมุสลิมของโรงพยาบาลสะเดา
ครับผม ครับผม อ๋อนี่นะฮะมีการติดต่อประสานงานกัน
ครับ มีการติดต่อประสานงานกันเดี๋ยวให้คุยกับรองประธานเครือข่าย ช่วยเหลือพี่น้องชาวโรฮิงญาดีกว่าครับ
ครับสลามอะลัยกุมครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลาม
ครับผม
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับก็ก่อนอื่นก็ขออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
ครับก็คือทีมงานทางทีวีมุสลิมใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ในครั้งนี้นะคือเราได้โอกาสมาเยี่ยมโดยเฉพาะคนทำงานในส่วนของจุดประสานงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของสหกรณ์นะครับอยากจะถามในส่วนเบื้องต้นก่อนก็คือเรื่องของสหกรณ์เนี่ยบริการอะไรกับพี่น้องประชาชนกันบ้างครับตรงนี้ครับ
ครับ ในจังหวัดสงขลานี้มีสถาบันการเงินที่เป็นสถาบันการเงินอิสลามนะครับมีอยู่สามสถาบันมี
มีสามสถาบันใน
ครับที่นี่ที่เรายืนอยู่ขณะนี้เป็นสหกรณ์บริการอันอามานจำกัด
อนามันจำกัด
ครับและก็มีสหกรณ์บริการอันฮุดาจำกัดอยู่ที่คลองแงะเมื่อกี้ก็รับผิดชอบศูนย์คลองแงะพี่น้องผ่านมาแล้ว
ครับผม
และก็สหกรณ์ออมทรัพย์อัสซิดดิก
อืม
อยู่ที่ควนลังที่หาดใหญ่นะครับ
ครับผม ครับ
ส่วนสหกรณ์บริการอามานก็มีการรับฝากก็คือวาดีอะห์
ครับผม
ครับและก็รับฝากการลงหุ้นมุดอรบะห์
ครับผม
นะครับและก็ส่วนให้บริการสินเชื่อตามหลักศาสนาอิสลามเป็นหลักๆครับผม
อันนี้ก็คือในภาพรวมเลย
ครับในภาพรวม
แต่วันนี้เนี่ยแปรเปลี่ยนหมายความว่าต้องรับมือเฉพาะกิจแหละโดยแปรมาเป็นศูนย์เครือข่ายในการช่วยเหลือพี่น้องที่มาจากในส่วนของการเดินทางที่มีจุดหมายปลายทางไปสู่ประเทศที่สามนะครับนั่นก็คือพี่น้องชาวโรฮิงญานั่นเองซึ่งมาในครั้งนี้เนี่ยจากสำนักงานที่เคยกว้างขวางแต่ตอนนี้เนี่ยมีสิ่งของเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยมีการจัดการยังไงหรือติดต่อประสานงานกันยังไงบ้างครับตรงนี้ครับ
ครับก็คือตอนนี้ เนื่องจากสถานที่ที่คับแคบของสหกรณ์บริการอันอามานแต่ว่า เรื่องใจมันมีความพร้อมนะครับเรื่องใจมันมีความพร้อมมันก็เลยสถานที่ที่คับแคบนี้มันไม่เป็นสิ่งที่แคบสำหรับเรา
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะของที่จริงมันมีเยอะกว่านี้ตอนนี้เราได้รับการเอื้อเฟื้อจากโรงเรียนพัฒนาศาสตร์มูลนิธิเอื้อเฟื้อในเรื่องเก็บสิ่งของอย่างเช่นเสื้อผ้า
ครับ
ตอนนี้เสื้อผ้าเยอะมากนะครับถ้าหากว่าเรามากองที่สำนักงานที่นี่มันที่ไม่เพียงพอ
ก็คือถ้าจะบอกว่าตอนนี้เราขอหยุดรับในเรื่องของเสื้อผ้าไว้ก่อนอยากจะเป็นเรื่องปัจจัยอื่นไหมอย่างเช่นเรื่องของเงินเพื่อที่สะดวกในการที่จะส่งต่อหรือดูแลต่อไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คือตอนนี้ ศูนย์เครือข่าย ศูนย์อำนวยการเครือข่ายช่วยเหลือโรฮิงญาจังหวัดสงขลาซึ่ง
ครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์ใหญ่นะครับเป็นศูนย์ใหญ่เรารับบริจาคถ้าหากว่าเรื่องบริจาคเสื้อผ้านี้ตามความเป็นจริงนี้พี่น้องชาวโรฮิงญานี่ไม่ได้ใช้เสื้อผ้ามากขนาดนั้นกับพี่น้องที่น้ำท่วมหรือว่าวาทภัยอุทกภัยอะไรก็แล้วแต่มันไม่เหมือนกันเหตุการณ์มันไม่เหมือนกัน
อืมครับผม ใช่ผมไปประสบมาแต่ละที่ก็คือเป็นปัญหาเรื่องของเสื้อผ้าก็เลยอยากบอกว่าอยากจะได้อย่างอื่นก็คือเรื่องอะไรครับที่มองดู
ครับ ครับ ใช่ ถ้าถามว่าอยากจะได้อย่างอื่นตอนนี้ก็คือผมรับทราบข่าวจากหน่วยที่รับบริจาคหลายๆหน่วยหลายๆองค์กรที่รับบริจาคนะครับก็คือถ้าหากว่าอยากจะให้เงินทองที่พี่น้องตั้งใจจะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวโรฮิงญาเกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์จริงๆลงมาดูพื้นที่ที่ศูนย์อำนวยการ
ครับ ครับ คือมาประสานงานกันก่อน
มาประสานงานกันก่อนครับมาประสาน
ในจุดประสานงานต่างๆอันนี้เป็นการดีที่สุดเลยที่จะทำให้ความตั้งใจของท่านนั้นถึงพี่น้องจริงๆนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับถูกต้อง
เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับสุดท้ายครับคุณอภิดีนครับมีอะไรจะฝากไหมครับกับจุดนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปจุดต่างๆนะครับซึ่งเป็นจุดที่บอกว่าเป็นจุดประสานงานที่เป็นคนเรื่องของการทำงานในครั้งนี้คุณอภิดีนมีอะไรไหมครับ
ครับก็เป็นในส่วนการทำงานที่พี่น้องเห็นนะครับการทำงานในขณะนี้เนี่ยอยากจะ อ่าฮะในเรื่องของจุดต่างๆนะครับที่ ที่มีการประสานงานอย่างที่บานาเซเนี่ยมีการให้ข้อมูลตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย แปดเก้าจุดด้วยกันนะฮะนะฮะในขณะนี้เรียกว่าเป็นการทำงานที่ณถึงวันนี้แล้วก็เป็นการทำงานเบื้องต้น ก็คงจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือทราบว่ายังยังไม่นิ่งใช่ไหมฮะในเรื่องของยอดตัวเลข
ยังไม่นิ่งฮะวันนี้ก็มาเพิ่มอีกสามคนนะที่สบสะเดา
ครับผม
ครับยังไม่นิ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายงานจากลงว่าท่านมีที่ไหนมั่งตอนนี้ครับ
ครับอ่าฮะดูดู
ครับก็คือศูนย์ที่ตอนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้ต้องกักชาวโรฮิงญาอย่างเช่นสากลอย่างเช่นต้นนะครับอย่างเช่นด่านกักตมประดังเบซาก็มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าชีวิตนะครับมีที่สภ.ประดังเบซาสิบแปดชีวิตสภ.สะเดาสามสิบสามชีวิตและด่านกักตมสะเดาสองร้อยห้าสิบสองชีวิตนะครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบสองเนื่องจากเพิ่มมาเมื่อคืนที่ข่าวออกทางทีวีก็คือมาจากบ้านฉลุงอีกแปดชีวิตก็คือส่งไปที่ด่านนอกที่จริงด่านนอกนี่เป็นจุดที่เราน่าเป็นห่วงมากที่สุดนะครับเนื่องจากสถานที่คับแคบ ด่านกักไม่ว่าจะเป็นประดังก็ดีด่านนอกก็ดีเป็นจุดที่เราน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็ทางสปต่างๆนี้ตอนนี้เครือข่ายเราได้ทำงานลงพื้นที่ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านทุกๆหมู่บ้านในพื้นที่ที่มีพี่น้องโรฮิงญาอยู่ตอนนี้ตอนเย็นฝากบอกพี่น้องเลยเขามีการออกกำลังกายเล่นฟุตบอลแบ่งกันสองทีม
ก็ไปอยู่ทีู่บ้านพัก
ผ้ หญิงและเด็กไปอยู่บ้านพักเด็กและครอบครัวครับพี่น้องไปดูแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นห่วง
เด็ก แต่ในพื้นที่ของสมาผู้ชายเองอาจจะอยู่ในโรงยิมใหญ่ๆมีปัญหา
ครับ
ที่ตมแหละ
ที่ตม
ตรวจคนเข้าเมือง
ครับตมตรวจคนเข้ามีปัญหาครับ
มีปัญหา เราจะแก้ไขยังไงช่วงตม
ถ้าแค่ไก่ผมคิดว่าเครือข่ายของเราคงจะไม่มีอำนาจที่จะไปช่วยในส่วนนั้นน่าจะเป็นภาครัฐบาลภาคผู้หลักผู้ใหญ่เขาที่ข้างบนนะครับครับ แล้วก็มีที่กระจายอยู่ตามสภ.คลองแฮะสภ.คลองแฮะนี่ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณผู้กำกับด้วยนะครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้ผู้กำกับเขาให้ความร่วมมือกับทีมงานเราเป็นอย่างดี
ผมก็ทราบข่าวมาอย่างนั้นแหละ
ครับผมก็เมื่อวานก็มีการเล่นฟุตบอลแข่งขันฟุตบอลกันครับผม
อืมครับผมแล้วมีที่อื่นๆต่อไหมครับ
และมีทุ่งลุงนะครับทุ่งลุงสิบชีวิตทุ่งลุงก็โอเคไม่มีปัญหาแล้วนาทวียี่สิบครับชนะยี่สิบชนะก็มีตอนนี้มี
ครับ
ชมรมอิหมัมคอเตบบิลานนะครับนำโดยคุณ มูรอสครับนำโดยคุณมูรอสนะครับก็คือไปช่วยเหลืออยู่ในจุดนั้นรับผิดชอบในเรื่องของการจัดตารางเวรให้อาหารอะไรต่างๆนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็มีที่หาดใหญ่บางกล่ำหาดใหญ่นี้ก็น่าเป็นห่วงแต่ตอนนี้สายรายงานว่ากำลังจะย้ายไปอยู่บางกล่ำ
ครับผม
นะครับกำลังไปอยู่บางกล่ำและมีทุ่งตำเสาเมื่อคืนทุ่งตำเสาของเก่าที่อยู่อยู่แล้วมีสี่ สี่ชีวิตนะครับแล้วเมื่อคืนที่เขาไปจับมาจากบ้านฉลุงก็ส่งมาที่ด่านตม
ครับผมและช่วงเวลานี้ขออนุญาตเพราะว่าเราจะโฟนอินในส่วนของสู่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านสดๆเลยครับครับ
ครับ
คุยเลยครับคุยเลย
คุณกระทบผ่านโทรศัพท์ได้เลยครับว่า
ตอนนี้ผ่านผ่านทีวีแล้วฮะผ่านทีวีคุยเลย
ผ่านทีวีว่าพี่น้องที่ชมรายการอยู่นั้นเนี่ยสบายใจได้ว่ากับการทำงานของในศูนย์เครือข่ายตรงนี้ครับหรือยังไงก็ตามแต่ก็สามารถบอกกล่าวได้เลยครับ
คุยได้เลยฮะคุยได้เลย
ครับอัสสลามุอะลัยกุม